ถ้าสมมุติว่าโลกเนี้ยจะแตกแล้วและหนูก็ไม่มีใครในโลกให้เลือกเลยเหลือผู้ชายแค่2คนแล้วหนูต้องเลือก
ใครอะคะ
ระหว่างนิกกี้ ณฉัตรกับโอ๊ต ปราโมทย์ปาทานหนูจะเลือกใคร
อันนี้ก่อนหนูตอบพี่คิมเลือกใครเหรอ
อีนิกกี้เนี่ยมันคนขี้กลัวไก่มึงยังกลัวเลยเดี๋ยวว่าเรารอโลกแตกตอนนี้มีคนคุย
ค่ะ คนคุยก็มีอยู่เมย์
มีคนคุยมานานแล้วหรือเพิ่งมีคนคุย
หนูเพิ่งเลิกกับแฟนเก่าประมาณเกือบปีแฟนเก่าหนูคบมา7 ปีคืองี้
อะไรที่ทำให้ทนไม่ได้7 ปี
พี่เคยเหมือนอยู่ไปสักพักแล้วก็เหมือนกูอยู่คนเดียวได้แล้วก็ไม่ต้องมีมึงก็ได้ไหม
อ๋อเป็นมา10 กว่าปีแล้วค่ะลูก
อ๋อเหรอ ไม่เอาไม่เอา
โอ๊ต ปราโมทย์ลูกยิ้มไว้นะลูกนะเพลงนี้
ได้โปรดอย่าทำให้รักเธอ ถ้าเธอไม่เคยสักนิดที่คิดจะจริงจัง
ถ้าหนูรับพี่จะรักปะ
ถ้าหนูรับพี่จะรักป้าแต่หนูพูดคนเดียวสิ
ถ้าหนูรักพี่จะรักปะจะแอบแบลนิดนึงตอนท้ายๆถ้าหนูรักพี่จะรักปะหนูจะถามท้ายรายการ
ยังไง ทำไง ต้องเอียงด้วยเหรอ
ใช่จะเอียงทุกครั้งเลยคอนิดนึง
ถ้าแม่ทำนะลูกมันจะไม่เหมือนหลีดนะลูก
เหมือนเป็นลีดอ่ะ คุณแม่ลองทำหนึ่งรอบ
แม่จะทำเหมือนพวงหลีดแล้วก็ ถ้า หนูรักพี่จะรักป้า ตอนนี้แบบคือกระดิกกระเดี้ยไปข้างไหนเราก็จะกลายเป็นสาวที่แบบว่าเป็นที่จับตามองเป็นสาวฮอตอะ ทั้งแบบว่านิกกี้
ของคุณนิกกี้สนิทพี่นิกกี้หนูสนิทมากอยู่แล้ว
ถึงขั้นไหนจับมือมาได้อย่างเงี้ยเหรอ ไม่กลับไปบ้านไม่รู้สึกว่าขี้กากขึ้นหรืออะไร
อันนี้เกลียดมากนะ พี่นิก
ลูกชาย
กี้เป็นคนน่ารักเขาบอกว่าพี่คิมซื้อ อะไรสักอย่างให้เขา
ที่นอน
ที่นอน
ลูกแม่หลังๆนี่เรียกผู้หญิงมาห้องผู้หญิงไม่มาเลยอ่ะเจ็บเข่าสปริงไม่ดี
อ๋อ
แต่ว่าอีกคนนึงเด็ก
คุณโอ๊ตเหรอคะ
เอาคุณด้วย
ดู
ยังไง
ดูก็เรียกคุณนิกกี้คุณโอ๊ตนี้
คุณโอ๊ตเป็นไงมั่งคุณโอ๊ต
พี่โอ๊ตไม่ได้จีบหนู
จริงเหรอพี่โอ๊ต
จริงๆ ไม่ได้จีบไม่ได้จีบ
ไม่จีบเหรอเขาบอกเขาแค่ยื่นเรซูเม่
เขาบอกเพื่อนเขาจะมาแซวหนูพี่แต่ว่าตัวเขาว่าไม่ได้กระทำการบุ่มบ่ามใดๆเลย
และถามจีบไปแล้วโอ๊ตมาจีบอะไรอย่างเงี้ยหรือแล้วเขาออกตัวเงี้ยหนูเดือดร้อนไหมคือหนูรู้สึกรำคาญไหมรู้สึกแบบรู้สึกเสียชื่อเสียงหรืออะไรไหมรู้สึกไหม
ไม่เลย
ใครก็แล้วแต่ที่เขียนด่าลูกกูไม่ได้ยินนะได้ยินนะ
คุณแม่
ว่าเขาไม่เดือดร้อนเขาไม่เดือดร้อนสารแน่นะ นี่คือไทป์ผู้ชายที่เข้ามาจีบเราได้ไหม
หนูต้องคุยก่อนไม่ว่าใครก็ตาม
ไม่จำเป็นใช่ไหมมันอ้วนก็ได้
อ๋อไม่หนูไม่ได้ข้างนอกแบบไม่สีจริงจริง
ขาวเตี้ย สมมุติเตี้ยสมมุติเตี้ย
เตี้ยกว่าหนูอีกเหรอ ทำไมอะ
ไม่ใช่แต่ว่า
เด็กๆไม่กินนมเหรออะไรอะ
สมมติ คือคุยก่อน
spark ไหมคลิกไหมถูกต้องกับเราไหมอะไรเงี้ย
อะไรคือทำให้หนู spark อะไร
ตลกหนูชอบคนตลกชอบคนเฮฮา
มึงหัวเราะอะไรกัน ฮะหัวเราะอะไร คนตลกไม่ใช่ว่าหัวเราะแล้วแปลว่าตลกอ่ะคือแบบว่าชอบผู้ชายอารมณ์ด
อารมณ์ดี เพราะตัวหนูก็เพราะว่าหนูรู้สึกว่าแบบอยู่ด้วยแล้วอารมณ์ดีมันก็แบบจิตสุขภาพจิตบวกอะไรเงี้ยหนูชอบคนจิตใจดีไม่ถึงว่า
ี อะไรคือจิตใจดี
หนูเคยคุยกับบางคนที่รักตัวเองแต่ว่ากับมนุษย์โลกไม่ได้รักขนาดนั้นหนูว่าการที่เขาดีกับเราประมาณนึงแต่ถ้าเราเห็นว่าเขาดีกับคนอื่นด้วยหนูได้ให้ใจนะ
อ๋อ
หนูก็จะรู้สึกว่า
คือแปลว่าไม่เลือกปฏิบัติถ้ามึงดีมึงต้องดีจริงๆดีในแก่นเลย
ถูก ดีในแก่นอย่างเงี้ยหนูชอบมาก ประมาณนั้น
จำเป็นไหมต้องเป็นไฮโซคนไฮโซหรือคนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทั้งการศึกษาดีชาติตระกูลดี
เหมือนเขาก็พร้อมอะไรของเขาใดๆ
เขาพร้อมแล้วอะไรเงี้ยจำเป็นไหม
หนูไม่เลยแต่อย่างที่บอกคือต้องทำงานสมมตินะรวยมากมาจีบหนูแต่วันๆไม่ทำอะไรเลยอยู่หนูไม่ได้นะคือบ้านหนูอะโตมาแบบแม่เลี้ยงหนูเลยมี attitude ว่าเราอะต้องอยู่ได้ด้วยตัวเอง
แต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาไม่ได้หน้าตาน่ารักเท่านี้
มึงเก่งมึงทำงานจริงๆมึงทำได้มึงเชื่อกูมึงทำได้จริงๆมึงอย่ายอมแพ้ต่อโชคชะตาถ้ามึงรอมึงก็รอไปวันๆตอนนี้มึงอ่านหนังสือขึ้นอะไรอ่ะ
ถ้าสมมุติว่าโลกเนี้ยจะแตกแล้วและหนูก็ไม่มีใครในโลกให้เลือกเลยเหลือผู้ชายแค่2คนแล้วหนูต้องเลือก
ใครอะคะ
ระหว่างนิกกี้ ณฉัตรกับโอ๊ต ปราโมทย์ปาทานหนูจะเลือกใคร
อันนี้ก่อนหนูตอบพี่คิมเลือกใครเหรอ หนูอยากรู้หนูอยากรู้เดี๋ยวหนูตอบเดี๋ยวหนูตอบ
จะตายแล้วใช่ป่ะ
เจอจะตายแล้วจะตายแล้ว
พอเราจับพรุ่งนี้โลกจะแตก
จะตายแล้ว
ก่อนจะตายเนี่ยได้กอดอะไรที่มันแน่นๆอ้วนๆอีโอ๊ตปราโมทย์กอดมันไว้ก่อนแล้วรู้ตุ้มแต่อีเนี่ย
อ๋อ มีกิน
อีนิกกี้เนี่ยมันคนขี้กลัวไก่มึงยังกลัวเลยอีเดี๋ยวว่าเรารอโลกแตกมันคงวิ่งหนีไปก็เลยคิดว่า
เนี่ยเหรอ อ๋อ
ดูความโอ๊ตปราโมทย์เป็นความชนนะ
อ๋อ
จริงๆแล้วนิกกี้ก็เป็นคนชนคือแบบถ้าแม่งจะต้องมีเรื่องจริงสองคนนี้แม่งไม่ถอยอะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
คือมันแมนอะในความมันแมนของมันมันแมนอะ
อ่า หนูเป็นคนเลือกคนจากความสนิทอย่างพี่โอ๊ตอย่างที่บอกหนูรู้จักน้อยแต่พี่นิกกี้หนูรู้จักมานานก็คงจะอะพี่เล่นมุกกันซะหน่อยอะโบ๊ะบะโบ๊ะบะตูมอย่างเงี้ยได้ เราก็เฮฮาก่อนตายพี่คิมโอเค
อ่ะสรุปแล้วเลือกนิกกี้
มันได้อยู่
ณฉัตร
คิดว่า
อีโอ๊ตมึงต้องหางานอะไรทำกับเขาเนี่ยอี มึงแม่งแล้วยื่นรีโซเม่อย่างเงี้ยนะชาติหน้ามึงได้เพราะฉะนั้นขอให้มึงหาธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ทำกับเขาเขาจะได้สร้างความสนิทสนมแต่เขาก็ยังไม่เอามึงนะเขาแค่ว่าถ้าโลกจะแตกเขาก็โบ๊ะบะโบ๊ะบะแล้วก็เล่นตลกไปอย่างเงี้ยอ่ะ
อ๋อ ได้ ประมาณนั้นค่ะ
ตอนนี้มีคนคุย
คนคุยก็มีอยู่มี
มีคนคุยมานานแล้วหรือเพิ่งมีคนคุย
ก็สักพักค่ะสักพัก
กูเกลียดอีเด็กพวกนี้จริงๆสักพักไหนอะสักพักใหญ่ๆอะปีหนึ่งถึงไหม
แต่ว่า <laughs> นาน ในประมาณ ไม่ถึงค่ะเพราะจริงๆหนูเพิ่งเลิกกับแฟนเก่าประมาณเกือบปีแฟนเก่าหนูคบมา7
อ๋อไม่ถึงปี
ปี
นี่หนูเป็นผู้หญิงโบราณมากเลยนะ
ทำไมพี่
การคบกับผู้ชายถึง7 ปีในยุคปัจจุบันเจนนี้โคตรหายากเลยอะอะไรที่ทำให้ทนไม่ได้7
คืองี้
ปี
พี่เคยเหมือนอยู่ไปสักพักแล้วก็เหมือนกูอยู่คนเดียวได้แล้วก็ไม่ต้องมีมึงก็ได้ไหม
อ๋อเป็นมา10 กว่าปีแล้วค่ะลูก
อ๋อเหรอ <laughs> ไม่เอาไม่เอา <laughs> หนูทำงานเยอะมากพี่หนูว่างแค่ 2-3 วันแต่ 2-3 วันนั้นน่ะหนูเลือกที่จะตื่นมาหมักผมดูซีรีส์แล้วแฟนหนูถามอ่ะมันก็อยากให้หนูไปหามันแต่หนูว่าเลือกที่จะบอกมันว่าหนูทำงานวันนี้
เออ
แต่หนูเลือกที่จะอยู่บ้านแล้วหนูเป็นแบบนี้หลายรอบมากจนหนูตั้งคำถามว่าอ้าวถ้าเขาสำคัญจริงหรือมันยังรักอยู่มากอ่ะ
อืม
เราคงไม่ทำแบบนี้หนูทำแบบบ่อยมากเลยบอกทำงานแต่จริงๆอะ เหมือนเรื่อง
มันเป็นธรรมชาติของเราที่เราจะต้องการช่วงเวลาหลังจากหลุดงานและเป็นตัวของเราเองบ้างอ่ะ
หนูไม่แน่ใจแต่เพราะแต่ก่อนหนูไม่เป็น คือเหตุการณ์การเลิกนะพี่มันเกิดจากว่าหนูอยากเที่ยวหนูก็ไปเที่ยวเลยตี 3จะกลับบ้านไอ้นี่ตามหนูบอกหนูเที่ยวมันด่าหนูหนูบอกมันด่าอะไรกูอะกูไม่ได้ทำอะไรผิดกูไปเที่ยวกับเพื่อนหนูไม่ได้ทำอะไรผิดจริงๆมันก็ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วหนูก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแต่ก่อนหนูไม่เป็นอย่างนี้เพราะหนูแคร์สมมติหนูทำอะไรหนูจะเป็นคนที่แคร์มากแต่กลายเป็นว่าหลังๆเหมือนหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้แคร์แล้วมันคือมันอาจจะเป็นความรักที่น้อยลงไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชอบเออ อ่า อืมอืมอืม
แล้วมันก็ส่งผลต่อความสัมพันธ์ทุกด้าน อันนี้หนูพูดนะพี่โอ๊ตเคยพูดคำว่าหมด passion อะตอนคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นคำที่แบบไอเนี่ยแต่หนูว่าหนูเป็นคนมันคือคำนั้นแหละ
มันใช่มันใช่ เออมันหมด passion จริง
มัน เป็นไม่ได้แล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูซื่อสัตย์กับตัวเองพอเพราะว่าเขาให้หนูมากกว่าที่หนูให้เขาทำไมหนูต้องมาล้างความสัมพันธ์มันไม่เท่ากันแล้วอะ
ๆอืม
ก็โอเคให้เขา
เฮ้ยแมนว่ะแมนขนาดนี้เลยอ่ะผู้ชายคนไหนได้ที่จับเธอได้เนี่ยแมนขนาดนี้อะไรที่มันเป็นจุดจูงใจที่ทำให้ผู้ชายคนนี้เรา
ไปดีกว่า
say yes ว่าอ่ะกูชอบมึง
คนที่หนูคุยตอนนี้คือหนูรู้สึกว่าตรงสเปคหนูหมายถึงว่าเขาเป็นคนอารมณ์ดีทำงานได้
ไม่ใช่ในวงการเราอยู่นอกวงการเหรอ อ้าว stun 3 วิอ่ะทำไมวะ
ข้ามก่อนค่ะ ข้าม
อะไรวะก้อย และถ้าคนที่เขาไม่รู้เลยมี DM มาจีบเราไหมเพราะเราไม่ได้เปิดเผยอะไร
แบบคนคุยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
มากมายเพราะว่าอยู่ในวงการนี้มาจีบเลยอะไรเงี้ยมีไหมมีไหม
ก็มีบ้าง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 
คือว่ามันไม่รู้อ่ะเราก็ว่ามันไม่ได้มันไม่รู้
มีแต่ว่าหนูถ้าหนูเลือกคุยคนนี้แหละหนูคุยคนเดียว
เวลาเขาปฏิเสธคนเนี่ยพวกนี้ปฏิเสธยังไง
ไม่ตอบไง
อ่า
สมมติทัก6 โมงก็ตอบ6 โมงเย็นอะไรเงี้ยเขาก็ต้องรู้แล้วพี่ แต่ถ้าหนูอยากคุยไม่ต้องห่วง10 นาทีหนูมาแล้ว ก็ตอบอย่างเร็วเลยอะชอบ
ชอบจริงๆเลย
<laughs> ไม่ต้องพูดตรงๆหนูว่าพฤติกรรมบ่งบอกซึ่งความหมายอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ในชีวิตเนี้ยเคยแย่งกันจีบผู้ชายแบบว่าเหมือนที่เนี่ยในรายการตัวเองป่ะ
ไม่เคย ถ้าหนูรับพี่จะรักป่ะ มันมากสุดเลยนะพี่มันแค่แบบสมมตินั่งกันอยู่3 คนหนูเป็นเพื่อนกันเรียนด้วยกันใช่ไหมสมมติเห็นผู้ชายที่ชอบใดๆหนูก็จะถามนะว่าชอบไหม ถ้าชอบหนูให้เพื่อนนะแต่ถ้าเพื่อนไม่ชอบอะก็มา
EP ไหนที่ชอบที่สุดตั้งแต่ทำมา
โอ้ยหลายมากอ่ะ
โอ้ยมันไม่ส่งผลอะไรหรอกอ่ะโอ้โหเหงื่อหัวออกอ่ะ
เอ้ย ไม่
เฮ้ยหน้าแดงด้วย
หนูเย้หนูชอบทุก EP แต่พอมันจะมี EP ที่เรียกว่าเสียอาการพร้อมกัน3 คนหนูพี่ตู่อะโหดสุด
พี่ตู่ไหน
ตู่ <laughs> ไม่ใช่ตู่ไม่ใช่ตู่ ใช่อ่ะ
พี่ตู่ภพธรทำไมมันต้องเสียอาการอ่ะ
เหมือนพวกหนูไปก็ไม่ค่อยเป็นเพราะว่าเขาโตกว่าเขาอบอุ่นหรืออะไรสักอย่างเหมือนพวกหนูงงอะ
พี่บีพี่บี
ค่ะ
เราไปไหนกันเนี่ยเราทำไมเราวนไปวนมาไม่ถึงที่สักทีคะ
พี่ตู่เป็นอันที่หนูว่าทั้ง3 คนเสียอาการสุดแต่ถ้าถามว่ามันมากเนี้ยพี่นิกกี้มันมากเพราะว่าเขาให้เล่นสุดพี่โอ๊ตก็สุดจริงๆสุดทุกอัน
เนี่ยเหรอ อ๋อจริงๆสุดทุกอันนะเออเห็นไหม
ชมไป ชมไป
ก็
จ้ะ
ชัดเจน โอ้วันนี้แม่ทำงานมาทั้งวันกลัวแรงตกสู้หนูไม่ได้ก่อนที่จะกินแม่ขอกระดกนิดนึงนะสปอนเซอร์
ค่ะ
Active กระดกก่อนทำงานต่อสนุกสดชื่นของคน Active จ้ะแม่ขอเลือกสปอนเซอร์ Active นะคะเพราะว่ามีวิตามินซีสูงถึง 200% นะคะช่วยในระบบภูมิคุ้มกันร่างกายด้วยนะจ๊ะขวดละ10 บาทเองอร่อยสดชื่นหวานน้อยด้วยเลิศ
อยากเห็นท่ากระดกมากเลยค่ะแม่
ไหนจ๊ะ
เออ แม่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 
นอกจากนี้ก็ยังมี 2 สูตรให้เลือกอีกด้วยนะ สปอนเซอร์
ค่ะแม่
Active Zinc แล้วก็สปอนเซอร์ Active Magnesium นะ เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์เนี่ยช่วยชดเชยน้ำที่ร่างกายสูญเสียไปใครก็แล้วแต่ที่เสียเหงื่อจากการเล่นกีฬาทำงานหรืออากาศร้อนมากๆนี่อันนี้เหมาะมากสปอนเซอร์ Active มาพร้อมแล้วอาหารมา ร้าน Sexy Cow Prime Steak and Seafood นี่นะคะอยู่ตีนสะพาน BTS ราชดำริอยู่ชั้น G นะคะโครงการ The Millenia Tower นะคะดูเหมือนจะแพงนะจริงๆแล้วไม่แพงเลยถ้าเทียบกับอาหารจีนแล้วไอ้นี่ถูกกว่าอีกวัตถุดิบที่นี่นะคะพรีเมียมมากๆเลยเพราะว่าเนื้อวัวเนี่ยมาจากออสเตรเลียเตาย่างที่สั่งพิเศษคือใช้ถ่านไม้มันให้กลิ่นควันของไอเนี่ยขึ้นมานะคะคือถ่านเนี่ยเหมาะกับการทำสเต็กเท่านั้นอาหารทะเลที่เนี่ยมันจะขังไว้สดๆเลยอยู่ในตู้แท้งเนี่ย
อ่า
lobster นำเข้าจากแคนาดา
ครับ
หอยก็นำเข้าจากฝรั่งเศสคือเรียกว่าอะไรที่สุดยอดในประเทศไหนนางเอามาหมดเลย
อันนี้
เราเริ่มจากอะไรก่อนหนูอยากกินอะไรลูก
พี่กิ๊ฟอยากกินอะไรคะ
หนูเอานี่เลยลูกเอานี่เอาตรงนี้ตรงนี้ก้ามมันนางเอาออกมาเลยอันนี้คือ lobster สลัด
เป็นตัวตัวเลยอะ ซื้อซื้อ
ทาเคชิคะทาเคชิคะดูสิคะดูสิ กูไม่ให้มึงกินหรอกดูสิคะ
กินเลยเหรอคะขอเขา อุ้ย
สดมากหวานมาก
อืม อืม
หนูบอกว่าหนูสายเนื้อใช่ไหมเนื้อจานนี้เนี่ยคือสุดยอดเลยจริงๆ striploin
เรียบร้อย
tenderloin นะคะแล้วก็ ribeye แล้วก็มีเนื้อแกะ
แกะเป็นแบบ
จากออสเตรเลีย
แลมชอป
นี่เนื้อนาง
ชุ่มฉ่ำน้ำ
อันนี้
นี่ด้วยครับพี่
คือริซอตโต้เอาไปทำรสต้มยำลองชิมดู
ใช่ไหม อ๋อมันเป็นอันนี้เป็นแบบไทยๆเหรอ
ลองชิมดูแซ่บมาก
อืม
ฟาดมาก
หัวต้มยำเลยอ่ะ
จริงแซ่บกว่านี้ก็คือมาม่าต้มยำร้านเจโอแล้ว
หัวต้มยำ อุ้
แอกว่านี่อันนี้คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนางแบบว่าดีงามมากดูดิน้ำจิ้มที่แบบว่าเป็นร้านบ้านๆอ่ะยังไม่สู้นางเลยนางทำได้แซ่บแบบโอ้แซ่บลืมคนมากดูนี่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 
ย น้ำจิ้มเหรอคะ โหข้นมากข้นมาก
แล้วเอานี้จิ้มนะนี่
อืม
นี่
อืม
โอ้แซ่บมาก คือเผ็ดคันหัว
อืมโอ้ยชอบสิ
นี่ สำหรับใครที่ชอบกินกะเพราเนื้ออันนี้เป็นกะเพราแกะ
อ๋อกะเพราก่อน
กะเพราเนื้อแกะข้าวแสนดีของฉันไปไหนเนี่ย อ่ะโอเค
อ๋อ <laughs>
ครับ
เข้มข้น
อันนั้นคือ lamb potjie นะคะ หน้านางเหมือนลาซานญ่าไหม
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นเส้นแบบว่า
อ๋อ ขอบคุณค่ะพี่พิม
โอ้โหแป้งร้านนี้ของเขาทำเองแล้วขอบอกเลยว่ามันจะหนึบแบบว่ามากกว่าเส้นที่เราไปซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วมาต้มอ่ะ
อ๋อเป็น อืม กรุบกริบมาก
ยังไง
อร่อยอันนี้อร่อยมาก
ดีงามอ่ะ
อร่อย
อันนี้ฟอกกาเซียพิซซ่า
อืม
มันจะใส่ชีส3ชีสอยู่ข้างในนะ ใส่น้ำมันทรัฟเฟิลเห็ดทรัฟเฟิลลงไปแล้วก็มันอร่อยมากกรอบมากเลย
อืม
มาร้านนี้ต้องกินนี่
อืม
ยังไง
ทัฟเฟิล
ใช่ สำหรับคนที่รักสุขภาพเขาก็มีเมนูสุขภาพนะนี่เมนูนี้เป็นเมนูเด็ดเนี่ยจ้ะจานนี้นะจะเป็นออกทรงมังสวิรัตินะเต้าหู้มาจากสิงคโปร์อุ้ยน่าจะดีอ่ะ
ดูนุ่มๆอ่ะ
ดูสิคะ
ว้าว โอ้ยหนูอยากโตเป็นแบบพี่จริงๆเลยค่ะ
ชิมเต้าหู้ของสิงคโปร์แล้วแม่ว่า
ค่ะคุณแม่
เต้าหู้ไทยของเราเนี่ยไม่แพ้ใครเลยในโลกนี้ตั้งแต่หนูเด็กๆเนี่ยหนูจะจำขึ้นใจเลยในเต้าหู้ชนิดหนึ่งเต้าหู้ไข่ไก่ตานางพยาบาลซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราก็จะนึกอะไรไม่ออกอะแกงจืดเต้าหู้หมูสับสาหร่ายผักกาดขาวไม่เราจะให้เชฟทำแบบเนี้ยให้เรากินดูซิว่ารสชาติมันออกมาเป็นไง
ได้ ใช่ใช่ใช่
มาแล้วนะจ๊ะอุ้ยหน้าตาดีขอบคุณค่ะเต้าหู้ไข่ไก่ตานางพยาบาลหอมเนียนนุ่มหอมไข่ไก่มากผลิตจากไข่ไก่ชั้นดีสะอาดถูกหลักอนามัยทำก็ง่ายกินก็ง่ายอร่อยไม่เปลี่ยนแปลงก็ต้องเต้าหู้ไข่ไก่ตานางพยาบาล
ไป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  อืมนุ่มนุ่มไม่ใช่ไหม
ทำไมมันอร่อยกว่าเต้าหู้สิงคโปร์อ่ะของเขาเราก็บอกว่ามันเฉยๆอะมาจากสิงคโปร์แล้วไงอะเต้าหู้ไข่ไก่ตานางพยาบาลเราเลิศกว่า ขนมหวานมาแล้วนะจ๊ะอันนี้คือยูสุทาร์ต
น่ากินมาก
ก็ทำจาก ส้ม
ยูสุ
ยูสุแล้วก็อันนี้ก็คือพานาคอตต้าอันเลิศชิมเลยชิมเลยตักเลยตักเลยตักเลยเนี่ย
อะไรคะ ลองอันนี้กันไหมคะพี่คิมค่ะ
<laughs> อ่ะลองนี่พานาคอตต้าจริงๆแล้วเขาต้องเคาะให้มันแตกลองเคาะ
โบ๊ะเหรอคะ
โบ๊ะให้มันแตก <laughs> อย่างนั้นแหละแป้งนี้ยังอร่อยเลยอ่ะ
อืม
โคตรอร่อย
อืมไอ้นี่อร่อยจริงด้วยพี่เขาครบเนาะ
โอ้ เดือนหนึ่งพี่ต้องมาที่นี่ให้ได้ไหมว่าพี่จะยุ่งแค่ไหนเดือนละครั้งมันเป็นร้านโปรดของเราผู้หญิงเราเนี่ยมันเซ็กซี่ได้ตลอดเวลานะแม้กระทั่งเวลากินอาหารแต่มันจะเซ็กซี่มากตอนกินอาหารที่อร่อยมากๆเซ็กซี่ข่าว
อืมร้านถือว่าเป็นร้านโปรดของพี่คิม อืม ถูก
ตามมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวจะต้องไปร้องเพลงกับน้องก้อย ขอแปรงฟันแป๊บหนึ่งปากจะได้สะอาดลมหายใจได้สดชื่น นี่ High Herb สูตรนี้เน้นการดูแลเหงือกเป็นพิเศษ ผสมสารสกัดจากดอกทับทิม ดอกเกลือ แล้วก็สารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ เรียกว่า Triple Power Tree นะคะ พลังของการดูแลเหงือกโดยเฉพาะ มีโคเอนไซม์ Q10 นะคะ ช่วยบำรุงเหงือกให้เหงือกแข็งแรงดียิ่งขึ้นค่ะ สูตรดอกเกลือบริสุทธิ์นี้นะคะ มีเทคโนโลยีล็อกกลิ่นปาก ดับได้แม้กระทั่งกลิ่นกระเทียม เหมาะมาก เพราะเมื่อกี้ฟาดไปเยอะ เดี๋ยวต้องไปร้องเพลงและจะได้ไม่มีกลิ่นปากแล้วเราก็จะใช้ High Herb นะจริง ๆ แล้ว High Herb ก็มี 3 สูตรนะจ๊ะ สูตรดอกเกลือบริสุทธิ์นะจ๊ะ สูตร Day and Night Care แล้วก็สูตรเจลสมุนไพรด้วย ไปหาซื้อได้ที่ Big C นะคะ Top Supermarket The Mall Villa Market Foodland นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปแปรงฟันก่อนนะ ด้วย High Herb โอ๊ต ปราโมทย์ลูก ยิ้มไว้นะลูกนะ เพลงนี้แม่กับก้อยมอบให้ลูกจ้ะ
ดึงตัวเองกลับมาทุกที เมื่อฉันรู้สึกดี ทุกวันที่อยู่ใกล้เธอ เตือนตัวเองว่าคิดให้ดี กับท่าทีที่พบเจอ เธอคงไม่ได้ตั้งใจ แต่ละคำที่เธอพูดมามันคล้ายว่าห่วงใย เธอคงพูดไปอย่างนั้น แต่ว่าฉันจำขึ้นใจ รู้บ้างไหมว่าใครบางคนสับสนและไม่แน่ใจ เธอทำให้ฉันต้องหวั่นไหว เธอทำให้ใครต้องคิดมากเพราะเธอรู้บ้างไหมที่เธอทำไปฉันหลงเอาไปละเมอ ได้โปรดอย่าทำให้รักเธอถ้าเธอไม่เคยสักนิดที่คิดจะจริงจัง
ท่อนนี้เป็นท่อนที่ออกจากใจของโอ๊ต
เอ
ปราโมทย์จ้ะ
<laughs>
กลัวตัวเองจะเปลืองหัวใจ ที่มันเผลอคิดมากมาย แต่กลับเป็นไปข้างเดียว แต่ละคำที่เธอพูดมา
แต่ละคำที่เธอพูดมามันคล้าย
มันคล้ายว่าห่วงใย
ว่าห่วงใย
เธอคงพูดไปอย่างนั้น แต่ว่าเขาจำขึ้นใจ
รู้บ้างไหมว่าใครบางคนสับสนและไม่แน่ใจ เธอทำให้ฉันต้องหวั่นไหว เธอทำให้ใครต้องคิดมากเพราะเธอรู้บ้างไหมที่เธอทำไปฉันหลงเอาไปละเมอ ได้โปรดอย่าทำให้รักเธอถ้าเธอไม่เคยสักนิดที่คิดจะจริงจัง
บรรทัดสุดท้ายมอบให้โอ๊ต ปราโมทย์อีกรอบหนึ่งจ้ะ
โปรดอย่าทำให้รักเธอ ถ้าเธอไม่เคยสักนิดที่คิดจะรัก กัน เสียงสั่นเลย เสียงสั่นไปหมดเลยก็
ตั้งแต่เราทำเจ๊คิ้มกินรอบวงมานะคะเพลงนี้เป็นเพลงที่เราไม่ได้ร้องให้ตัวเองร้องฝากเข้าไปให้ลูกชายนะจ๊ะโอ๊ต ปราโมทย์ลูก
โอ้ยร้อนเว้ย
เอาร้อนเลยอ่ะ
ร้อนเลย
พูดถึงคนชั่วมันก็เราก็ร้อนด้วยเหรอ
อ๋อ
ฮะ
หมายถึงพี่โอ๊ตเหรอคะ
เออใช่
อ๋อค่ะ
แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะกับเจ๊คิ้มกินรอบวงดูซิว่าจะพาใครมากินและจะ featuring เพลงอะไร
อย่าลืมกดติดตามนะคะกด follow กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งรอไว้เลยนะคะ
ใช่
ขอบคุณพี่คิมมาก
ขอบคุณค่ะเจ๊คิ้มจะพามาฟาดเรียบเพราะเจ๊คิ้มกินรอบวง
พี่คิมมาออกกับหนูด้วยนะ ออกให้หนูด้วยนะ
แม่แก่แล้วแม่จะมาออกอะไร
ไปได้มากันเดี๋ยวหนูด้วย
แม่แก่แล้วนะ
สับสนและไม่ลองเสียงหลักเลยครับ
ใช่ หนูเป็นต่ำใช่ไหม
หนูร้องปกติเลย
อ๋อโอเคเพราะหนูได้ค่ะรู้บ้างไหมว่าใครบางคนสับสนและไม่แน่ใจ
ไหวไหม
มีไม้ให้มันตวงไหม คุณจะพาน้องเขาล่มไหม